การใช้ปุ๋ยกับยางพาราหลังเปิดกรีด เมื่อต้นยางเปิดกรีดได้แล้วยังมีความจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยต่อไปทุกปีเพื่อให้ผลผลิตสูงสม่ำเสมอ สำหรับยางพาราหลังเปิดกรีดแนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบ ห้า สิบแปด อัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อต้นต่อปีแบ่งใส่สองครั้งครั้งละ ห้าร้อย กรัมต่อต้น ในช่วงต้นฤดูฝนและปลายฤดูฝน ใส่ปุ๋ยบริเวณกึ่งกลางระหว่างแถวยางแล้วกลบ ดินที่ขาดธาตุแมกนีเซียม แนะนำใส่ปุ๋ยที่ให้ธาตุแมกนีเซียมเช่นปุ๋ยคีเซอไรด์หรือแมกนีเซียมซัลเฟตเพิ่มในอัตรา แปดสิบ กรัมต่อต้นต่อปี หรือปูนไดโลไมต์อัตรา หนึ่งร้อย กรัมต่อต้นต่อปี ซึ่งนอกจากจะเพิ่มธาตุแมกนีเซียมแล้วยังเพิ่มธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองอีกธาตุหนึ่งที่จำเป็นให้แก่ดินอีกด้วย แต่โดยทั่วไปปูนไดโลไมต์ละลายช้ากว่าปุ๋ยแมกนีเซียมซัลเฟต สวนยางที่มีการจัดการสวนยางดีในช่วงยางก่อนเปิดกรีด หากไม่ใส่ปุ๋ยในช่วงยางเปิดกรีดใหม่สองปี ก็ยังให้น้ำยางได้ เนื่องจากมีปุ๋ยตกค้างในดิน อย่างไรก็ตามควรใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสมดุลของธาตุอาหาร และยังช่วยให้ต้นยางเปลือกนุ่มกรีดได้ง่ายไม่บาดเนื้อไม้ และที่สำคัญการใส่ปุ๋ยเป็นการยืดอายุการให้น้ำยาง และทำให้ต้นยางมีลำต้นโตกว่าการไม่ใส่ปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยน้อยกว่าปริมาณที่แนะนำ